ไม่เห็นทีมนะพี่
ฮะ
กระจกไม่เห็นนะข้างหลังอะ
ต้องให้เห็นทีมใช่ไหม
ไม่ ต้องเห็น
ทำไม
อ๋อผม
ต้องถ่ายไว้
พอดีเผื่อลูกค้าจะ
กรณีศึกษาพี่
ไม่ศึกษาพี่
นึกว่าเป็นหลักฐานแบบ ไอ้ต้องขึ้นกับตำรวจด้วยไหมขึ้นไหม
ผมอยู่ปปสอยู่แล้ว
รอ yeah
จำได้ว่าผมให้พี่ไปเปิดที่งามวงวานอะ
เปิดลูกบิดโซโลใช่ไหมผมจำพี่ได้ว่าหน้าพี่คุ้นๆอยู่
จะใช้บริการอย่างเงี้ย ไม่อยากใช้เลย
อันนี้ Honda อะไรอ่ะ
Integra ครับ Integra
Integra
ครับ
อ๋อปี96ป่ะ2000
อ่า
อันนี้คือเอาให้ลูกค้าดู
ผมเคยเห็นยูทูบพี่ที่เปิดบ้าน
เราอยู่ปปสด้วย รอ
มียูทูบเปิดบ้านมีหลายอย่าง
เลอ งั้นเดี๋ยวเฮ้ยกล้อง เปิดอันนี้หน่อย
ไม่มีกุญแจว่ะ
เออทำไงอ่ะ ไม่ได้ด้วย
ได้
นะ
โอเคเรียบร้อยนะครับแหม
เฮ้ย